สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ CG คอมกุกากวันนี้ผมก็จะมารีวิวเมาส์ของตัวเอง ไม่ใช่นะครับผมก็ วันนี้ก็ รายการ CG คอมกุกากนะฮะผม ไม่ได้ไปเรียนนะป่วยไม่สบายก็นอนอยู่บ้าน แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมได้ไปเดิน ที่งานหนังสือของมช.นะครับ CMU Book Fair ในปีนี้ก็เจอหนังสือเล่มนี้นะฮะ Assassin's Creed ฉบับนิยายนะครับผมแต่ว่า เป็นนิยายที่มาจากหนังนะก็เป็น Official ด้วยนะฮะก็คือ เหมือนกับ นิยายเล่มหนึ่งที่ เขียนมาจากหนังนะก็ทีนี้ ผมก็ได้เล่มนี้มาเกือบเอาคีย์บอร์ดทับแล้วโทษที ในตอนแรกดูในราคาก็ประมาณนี้ ไม่เหลียวแลเลยนะ แต่ว่า ในงาน CMU Book Fair นั้นเขาจะลดราคาหนังสือ ก็เล่มนี้ก็เหลือประมาณ793 บาท ผมก็เลยซื้อทันทีตอนนี้ก็ แกะซองพลาสติกออกมาแล้วนะถ้าถามว่าอ่านหรือยังอ่านได้แค่2ย่อหน้าเท่านั้นนะฮะ นี่นะก็เป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับผมไม่มีภาษาไทย ทำไมผมถึงเลือกเล่มนี้ เมื่อปีที่แล้วผมไปซื้อเล่มนี้มา นี่คือ Assassin's Creed ฉบับนิยายนะแต่ว่าเป็นเล่ม ธรรมดานะแต่ว่าอันนี้เป็น Special Edition นี่นะดู ราคาแพงกว่าหลายโยชน์เลยอันนี้ผมซื้อจากเอเชียบุ๊กราคา435 บาทแต่ว่าลดเหลือ390 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเขาต้องลดราคาอยู่แล้วถ้าจำไม่ผิดในปีนี้นะโซนเอเชียบุ๊กจะลดหรือจะลด 10% แต่ว่าผมมาดูที่ ของขอพูดชื่ออะไรกันคิโนนะก็คือ ลด 15% ผมก็เลยมาซื้อเลยตอนแรกกะจะซื้อ ภาคนี้แหละแต่ว่า มันเป็นเวอร์ชันธรรมดา ราคาจะถูกกว่า เล่มนี้ด้วยซ้ำนะฮะถูกกว่ามาก ประมาณ300กว่าบาทแล้วก็ลด 15% ด้วย แต่ทีนี้ผมมาเจออันนี้ปุ๊บ700 บาท มือสั่นซื้อเลยนะ ทีนี้ก็มาดูรายละเอียดข้างหน้า จะ Preview เฉยนะฮะไม่มีการรีวิวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าผมยังอ่านไม่จบรีวิวไม่ได้นะครับ หน้าปกก็จะเป็นรูปของ Michael Fassbender แล้วก็มีชื่อผู้เขียนนะก็คือคริสตี้โกเดน โอเค ก็ อ้างอิงจากเรื่อง Assassin's Creed นะจากเกมซีรีส์ Assassin's Creed เองแล้วก็ ฉากการเล่นก็ประมาณนี้แล้วก็เป็น หนังที่เขียนจากภาพยนตร์เอ้ย นิยายที่เขียนจากภาพยนตร์นะ ก็ผมไม่ได้มีเล่มนี้เล่มแรกนะที่เป็นนิยายจากภาพยนตร์เล่มแรกของผมนี่ก็จะเป็น Warcraft ศึกตำนานสองภพนะผมก็ ถ้าถามว่าแต่ผมอ่านมา ได้นิดหนึ่งถ้าถามว่ามันต่างจากหนังไหม วิธีการเล่าเรื่องจะไม่เหมือนกันครับ เพราะว่า หนังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ภาพยนตร์ก็จะเป็นแบบหนึ่งผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน โอเคผมก็เปิดมานะ แกะอันนี้ออกเลย ก็เป็นแบบนี้นะฮะ โอเค นี่ก็คือเหมือนที่กันฝุ่น <laughs> นี่ก็คือหนังสือข้างในนะ เป็นปกอย่างนี้เลย เหมือนในห้องสมุดเมื่อก่อนเลยนะ หนาประมาณนี้นะฮะ ถ้าเทียบกับถ้าเอาเป็นนิยายฉบับปกติมันก็จะหนา อย่างนี้เลยนะ โอเค ด้านข้างก็จะเป็น Assassin's Creed ดูเท่มากเลยนะเนี่ย มีตา Ubisoft ด้วยนะฮะ นี่ชื่อคนเขียน เป็นคนละคนกับคนที่เขียนภาคนี้นะฮะ คนละคนกัน โอเค เรามาดูกันตรงนี้บ้าง อันนี้เป็น ผู้เขียนนะฮะ เป็นผู้หญิงนะฮะ นี่เลย ส่วนตรงนี้ แวบ มันเป็นเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าใน Special Edition มีอะไรบ้าง เรามาดูในนี้กัน ก็คือจะมี concept art ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันข้างในมีอะไรบ้าง ขอโทษที <laughs> แล้วก็มีสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Director Interview นะ Interview ต่อไปก็เป็นเบื้องหลังในการทำ Anonymous นะฮะ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับ ยุคไต่สวนของสเปนนะฮะ แล้วก็มีรหัสเข้าโบนัสด้วยนะ ต้องใช้ อินเทอร์เน็ต โอเค ทีนี้ก็เปิดมานะ ล้วนๆเลยนะ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ต้องใช้ทักษะนิดนึงในการอ่าน <laughs> นี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เป็นนิยายนะ ภาพมีไหมก็มีแค่นี้ มีเท่านี้นะ ดู ก็เป็นภาพ art book artwork นะ เหมือนถามว่า 700 บาทนี่แพงเพราะไอ้นี่หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจ ถือว่าดีนะ มี Hidden Blade ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากทำคอสเพลย์นะ ก็ถือว่าดีมาก นี่ฉากที่ขับที่ไล่รถม้ากันนะ นี่ฉากตอนประหาร ฉากตอนหนีก็มีนะฮะ โอ้โห ถ้าถามว่าหนังผมชอบไหม โอ้ย ถ้าไม่ชอบผมจะมาซื้อนิยายเลยครับ <laughs> ผมให้8ไปเต็ม10อ่ะ 7 หรือ8เนี่ยอะนะ ผมชอบอยู่นี่ก็ ประมาณนี้นะ ส่วนต่อไปก็จะมีอย่างอื่นบ้าง เราดูตัวขอบดำๆนี่นะ ผมจะไล่เปิด ดำตรงนี้ ผมจะข้ามตรงนี้ไปนะ โอเค ผมเปิดย้อนกลับทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ฮะ Behind Scene นะฮะ Bonus Content เหมือนเป็นบทสัมภาษณ์นะฮะ เล็กๆน้อยๆนะฮะ ในการสร้างคุณค่าเข้าไป นี่ก็มี การสร้างการแบบแปลนสร้าง Anonymous ก็มี โอ้โห นี่ก็ประวัติของ Spanish Inquisition นะฮะ คร่าวๆคร่าวๆ อันนี้ไม่มั่นใจว่า เป็นภาคอันนี้หรือเปล่า แต่ผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ โอเค ผมก็กะว่าจะซื้อเล่มนั้นอยู่เหมือนกันแหละนะ ถ้าผมไม่มาเจอเล่มนี้สักก่อนนะ โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ Chapter 1 อะไรพวกนี้ น่าจะไม่น่ามีเยอะ โอเค ก็เหมือนน่าจะเป็นแบบ บทเปิดนะฮะสำหรับภาค Heresy นะฮะสำหรับภาค Heresy นั่นเอง ก็แบบถ้าอยากไปอ่านก็ไปซื้อมาต่อนะโอเค และนี่ก็เป็น คีย์นะฮะก็คือในนี้จะมี access code นะฮะให้เก็บให้ปลดรางวัลใน Ubisoft Club นะฮะ Access นี้ใช้สำหรับผู้ใช้คนเดียวเท่านั้น อย่าซื้อหนังสือเล่มนี้เด็ดขาดถ้าหากว่าซองนี้ได้รับการเปิดมาเรียบร้อยแล้ว ผมยังไม่เปิดเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร โอเค ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้ ที่เหลือผมจะไปอ่าน เวลาก็ยังไม่ค่อยมี แต่วันนี้ก็อาจจะได้อ่านบ้างเล็กน้อย โอเครายการ CG ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ จบการ Preview เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย